ไอ้ขามมึงไปทำอะไรที่โคกนั่น
ฉันจะเอาหมูกับควายไปไว้ที่นั่น
หืม ไม่ได้นะมึงจะเอาอะไรไปไว้ที่นั่นไม่ได้ทั้งนั้นนะ
ทำไมอ่ะก็ที่นั่นมันเป็นที่ของฉัน
ที่นั่นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงฉันก็ไม่เดือดร้อนสิ
กูมาเพื่อปกป้องท่านนะ
ก่อนแล้วทำไมลุงไม่ปกป้องฉันบ้างเล่าไม่ช่วยฉันบ้างเล่าฉันเดือดร้อนอยู่ลุงก็เห็นน่ะกลับไปปกป้องไอ้โคกหานั่น จะมีจริงหรือเปล่า ไอ้อิทธิฤทธิ์หรือเจ้าพ่ออย่างที่พวกชาวบ้านมันเชื่อถือกันไอ้ต้นไม้นั่น มันก็ต้นไม้ธรรมดา พวกมึงนับถือกันไปเอง
นี่ถ้าคนอื่นมาพูดให้กูฟังนะกูไม่เชื่อเด็ดขาดเลยนะเนี่ย โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ย
ฉันน่ะเหมือนคนโง่ตาบอด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เห็นนับแต่นี้ไป ฉันจะไม่ลบหลู่ดูหมิ่นท่านอีกแล้วจะยอมเป็นทาสรับใช้ท่าน
มึงมาทำอะไรที่นี่
จะมาตามพี่กลับบ้าน
กูไม่กลับอย่าเสือกทำตัวเป็นแม่กู
มีเรื่องกับผัวมันสิ
เจ้าพ่อช่วยหนูเหอะ หนูไม่มีที่พึ่งอีกแล้ว
ได้ ไปงับประตูใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง
มันไม่มีจริงหรอกว่าเจ้าพ่อ ไอ้ขามันเจ้าเล่ห์ มันหลอกลวงพวกชาวบ้าน
พี่พูดอย่างเงี้ยลบหลู่เจ้าพ่อท่านนะ
กูจะไม่รู้เหรอว่ามันเจ้าพ่อจริงหรือเจ้าพ่อปลอม
พี่ชายฉันยิงใคร
ไอ้ขาม
ฉันกลัว
กูไม่ได้ให้มึงยิงเจ้า กูให้มึงยิงไอ้ขาม
มันจะฆ่าปิดปากมึง อีกอย่างที่ไอ้เมฆมันจะฆ่ามึงให้ได้ก็เพราะ มันรู้ว่ากูจะยกอีนงให้มึง
อีโน มันต้องเป็นบริวารของกู
ลูกช้างขอถวายเจ้าพ่อแล้วแต่เจ้าพ่อเถอะเจ้าค่ะ
อีเด็กนี่ด้วย ไม่อย่างนั้น ชะตามันจะขาด
ข้าขอถวายเจ้าพ่อ
กูคือเจ้าพ่อ กูคือเจ้าพ่อ